แล้วก็ผมก็ขับขับอยู่ใช่ไหมแล้วผมก็ตกใจมีเสียงปุ๊บปุ๊บนึกว่ารถชนอ๋อไม่ใช่เสียงท่อ <laughs> ผมนึกว่ารถใครใครชนรถกูวะไม่ใช่เสียงท่อมันปุ๊บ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 นึกว่ามีใครอยู่ข้างหลัง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Flukelee นะครับและวันนี้นะฮะเรามาอัปเดตเรื่องของรถกันต่อครับ
ที่ออกเบนซ์มาขับได้กี่วันแล้วเนี่ย
ก็หลังจากที่ออกรถไปวันที่ยี่สิบห้าเดือนที่แล้วนะครับก็วิ่งไปเยอะมากเลยยังไม่ถึงห้าร้อยโล <laughs> มีมีเยอะสุดคือไปบ้านคุณพ่อไปบ้านคุณพ่อผมเนี่ยไปกลับคือประมาณเก้าสิบแปดถึงร้อยโลก็ไปมาสองครั้งถ้าไม่รวมของคุณพ่อนี่คือคือน้อยมากอะเอางี้ดีกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ได้ขับเร็วกว่าปกติหน่อยนึงเพราะว่าปกติจะมีน้องนาตาชาอยู่ด้วยนะครับก็จะขับไม่ได้เร็วมากมีแค่วันแรกสุดที่รับรถได้ขับเร็วสุดแล้วก็วันเนี้ยที่ได้ขับเร็วสุดแต่ก็รถเยอะนิดนึงก็เลยได้ไม่ไม่ได้แรงมากแต่เป็นวันแรกที่ผมเข้า Sport Plus ตื่นเต้นตื่นเต้นแรงดีแล้วก็ผมก็ขับขับอยู่ใช่แล้วผมก็ตกใจมีเสียงปุ๊บปุ๊บนึกว่ารถชนอ๋อไม่ใช่เสียงท่อ <laughs> ผมนึกว่ารถใครใครชนรถกูวะไม่ใช่เสียงท่อมันปุ๊บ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 นึกว่ามีใครอยู่ข้างหลัง
แล้ววันนี้พี่อยู่ที่ไหนครับ
วันนี้นะฮะผมขับมาแถวศรีนครินทร์เลยนะฮะเพราะว่าผมเจอใน Facebook อย่างแรกเลยก็คือกล้องรถวันนี้เราจะมาติดกล้องรถ
ทำไมถึงคิดจะติดพี่
อย่างแรกเลยคือล่าสุดเพิ่งเห็นเพื่อนโพสต์ Facebook ครับแล้วก็เหมือนกับว่าโดนรถชนแล้วก็เหมือนกับว่ามีคนเก่งกันไปเก่งกันมาว่าใครถูกใครผิดผมก็เลยคิดว่าเออมันก็ควรจะมีเนาะคือกล้องหน้าแล้วก็หลังรถนะครับหลายคนอาจจะรุ่นรุ่นที่ผมเคยติดสมัยก่อนคือหน้ารถหลังรถนี่ ไม่รู้ว่ามันมี เนี่ยก็เพิ่งไปเสิร์ชเจอแล้วมันก็เพิ่งเห็นว่ามันมีแล้วมันก็สามารถดูจากมือถือได้ด้วยก็เลยก็เลยลองติดต่อเข้ามาแล้วก็เนี่ยก็มาเจอร้านเนี้ยเนี่ยก็เลยได้กล้องเขาแนะนำสองตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องถามเจ้าของเขาว่าน้องทำไมแนะนำสองอันนี้นะพี่อีกทีดิ
จะเป็นตัว GNET GON สอง เป็นกล้องเกาหลีนะอ่าที่แนะนำเป็น สอง ตัวนี้เพราะว่าเป็นกล้องที่มาเพิ่งมาใหม่ล่าสุดแล้วก็
แล้วเราก็สามารถดูออนไลน์ได้ใช่ไหมอันเนี้ย
สามารถสามารถดูออนไลน์ได้
หมายถึงว่าดูในมือถือเราโหลดแอปเนี้ยเหรอ
ใช่เราเราเราดาวน์โหลดแอปของเขาเป็นแอป GNET ตัวนี้รองรับระบบดาวน์โหลดไฟล์ผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้เลยนะเวลาที่เกิดเหตุ
ครับ โอเคงั้นก็มีแค่นี้เลย ติดให้ทันเวลาติดให้เนี้ยบติดให้ดีแล้วเดี๋ยวมาสอนว่าทำยังไงนะจ๊ะโอเคไปดูเลยครับ
ได้
ไปถามเพิ่มอีกเคสหนึ่งฮะเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันผมเห็นมันเยอะมากเลยนะรุ่นเนี่ยแล้วทำไมถึงบอกว่า สอง เค รุ่นนี้ที่เราเลือกไปดีกว่า สี่ เค ทั้งที่ชื่อมันก็แพ้
ได้ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ลักษณะกล้องเนี่ยมันความใช้จริงอาจจะวัดทุกอย่างไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องของพวกเทคโนโลยีภาพต่างๆนะครับที่อาจจะมีความแตกต่างกันใช่เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเป็น
อ่า อ๋อ
สี่ เค จริงๆเราอาจจะวัดได้ไม่ได้ทั้งหมดต้องวัดที่เทคโนโลยีภาพเซ็นเซอร์รับภาพแล้วก็อื่นๆรวมๆ
แล้วก็แล้วก็เมื่อกี้บอกว่ามันออกมาก่อนด้วย
ใช่ครับ ใช่ระบบจริงๆถ้าตัวใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีหลายๆอย่างพวกระบบ
อ่า
เอช ดีอาร์ เซ็นเซอร์ภาพที่แบบสว่างขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับ
อ่า
ทำให้ environment โดยรวมเนี่ยภาพมันออกมาดีกว่าใช่
เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าผมมาติดทำไมผมอยากรู้ในฐานะเจ้าของที่คนส่วนใหญ่เขามาติดเขาติดทำไม
ครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้เอ่อโซเชียลมันค่อนข้างเร็วด้วยเนาะแล้วก็ทุกคนอยากเวลาเกิดเหตุเนี่ยเราอยากจะมีอะไรที่มันแชร์กันได้
อ่ะ อ่า
หรือบางทีไม่ได้ต้องเกิดเหตุการณ์ก็ได้แค่เราไปเที่ยวหรืออะไรเราต้องการแชร์ภาพสวยๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของการติดกล้องได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลักๆเลยก็แน่นอนอยู่แล้วกล้องมันเอาไว้บันทึกเหตุการณ์ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้คนมันล้อมเยอะครับขับออกไปเราขับรถทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเกิดเหตุได้ตลอดเวลา
อ๋ออ๋อเออ อันนี้ไม่เคยนึกเลย อ่า อ่า อืมคือเราตั้งใจจะขับดีแหละแต่ถ้าเกิดมันมีใครขับไม่ดีขึ้นมาจะได้มี
ใช่เพราะฉะนั้นก็ ใช่
อะไรป้องกันเราบ้าง
อะไรประมาณนั้นใช่ครับใช่ก็ดีดีกว่านะครับมีไว้ดีกว่า
ครับอ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
และทุกรุ่นที่บอกครับบอกว่าติดประมาณชั่วโมงเดียวทุกรุ่นป่ะฮะหรือไม่ไม่ทุกรุ่น
ประมาณ คือจริงๆโดยรวมประมาณชั่วโมงบวกลบทั้งหมดเลยคือจริงๆถ้ามาแล้วแต่ช่วงเวลานะคนน้อยอาจจะแค่แบบครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วก็มีใช่เป็นที่รวดเร็ว
เหรอ งั้นเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเร็วแค่ไหนจับเวลาอยู่
แต่ว่าสำหรับคุณฟุกต้องดูรายงานเรียบร้อยขอสักชั่วโมงกว่าๆนะครับ
<laughs> อ่าโอเคโอเค อ่าโอเคได้ครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับยินดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ผมอะซื้อมาจากอเมริกาเพราะเอาไว้ดูนาตาชาคือเวลาหันหลังจะได้เห็นเห็นหน้าลูกชัดแล้วก็ผมหาที่ติดอีนี่ไม่ได้ คือ เขาให้มาแบบติดด้านนี้ ดังนั้นเนี่ย รถผมมันติดไม่ได้อะไอ้ถึงว่าไอ้ตัวไอ้ตัวที่เป็นกระจกอะครับมันติดมันไม่มีลงไม่ลงล็อกไม่ได้ก็เลยพอดีก็เลยมาติดนี้ ยังงงว่าแล้วทำไมมันไม่มีให้ติดแบบ ง่ายๆ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยนี่มันสี่สิบนาทีไม่ถึงด้วยมั้งเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วสองคันเลยเหรอเอาคันหนึ่งอ๋อโอเคไปดูกัน นี่อยู่ตรงนี้เออสวยดีสวยดีเขาให้ใส่แอปแล้วแต่ว่ายังใช้ไม่เป็นเดี๋ยวรอรอรอเรียนรู้ก่อน ครับ
โอเค อันดับแรกพี่ปุ๊บเข้ามาเขาก็จะให้เรา add กล้องผ่าน Wi-Fi ก่อน ทำยังไงเราก็ต้องเข้าไปเปิด
อืม
Wi-Fi ก่อน อ่า เชื่อมต่อได้แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็สามารถดูมุมกล้องแบบ
อ่าฮะ
real time บริเวณตัวรถได้เลย
โอ้ เป็นอย่างนี้เลยแหละแล้วถ้าเราดูข้างหลังรถได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยคือมันจะไม่เหมือนเอ่อรถคันอื่นที่ปกติผมเคยเห็นมันอยู่ตรงหน้ากล้องหมายถึงว่าเราจะมีหน้าจอให้เห็นด้วยอันนี้ไม่มี
ใช่อันนี้ไม่มี อันนี้เราจะดูผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือแทนเนาะเพื่อตัวนี้เขาทำมาเพื่อทัศนียภาพของคนขับ
ก็คือ โอเคได้ครับ เออก็ชัดดีนะเห็นของผมเห็นรถผมมีคันหนึ่งเลยจอดอยู่พอดีก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าโอเคไหมอย่างไร
เป็นตอนที่ที่ต้องมา
ถามนิดนึงว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยจำเป็นต้องติดตรงนี้ไหมหรือมันเลื่อนลงมาข้างล่างได้ไหม
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตรงกลางของมุมกล้องที่มันพอดี เพราะว่าเวลาเดินสายเก็บสายมันง่ายกว่า สายมันก็จะโผล่มาแค่นิดเดียว แต่ถ้าเป็นข้างล่างสายมันก็จะโผล่มายาว
อ๋อข้างล่างมันไม่สามารถอ้อมมาข้างล่างได้
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ให้เขาเซตไว้ให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เราแค่กดดูอย่างเดียวแล้วถ้ามีปัญหาก็แค่ส่งมาถามที่ร้าน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือดูแลให้ตั้งแต่ต้นยันจบเลย
ครับ
โอเค แล้วก็ Memory Card ไม่ต้องเอาไป format ในคอมเหมือนสมัยก่อนแล้ว ก็คือเข้าไปแอปพลิเคชัน format memory ได้ในนี้เลย
อ่า เราต้อง format ด้วยเรื่อยๆไหมครับ
อ่าตัวนี้มันเป็นแบบบันทึกแบบวนทับอยู่แล้วไม่จำเป็นต้อง
auto อยู่แล้วอ่าอันนี้ดีอันนี้ดีแต่คำถามคือถ้าเราไม่ได้อยู่ในรถก็คือดูได้
ใช่ ใช่ ก็ ถ้าดูถ้าไม่ได้อยู่ในรถเราต้องการใช้ฟังก์ชันดูผ่านอ่า
Cloud
อ่าใช่ผ่าน cloud ต้องซื้อ Pocket Wi-Fi ให้ตัวกล้องเขามี Wi-Fi ก่อน ก็เหมือนอารมณ์เหมือนว่าถ้าหนูจะ FaceTime หาพี่ พี่ก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตหนูก็ต้องมีอินเทอร์เน็ต
อ่า
กล้องก็เช่นเดียวกัน ก็คือมันจะมี Pocket Wi-Fi ซื้อติดแยก ถามว่าอ่าระบบนั้นจำเป็นไหมจำเป็นก็ต่อเมื่อเราใช้งานรถมากกว่าหนึ่งท่าน
ก็เหมือนในรถเราก็จะมี Wi-Fi เราจะดู Netflix ในรถก็ได้
ใช่ ได้ค่ะ
น่าติดในน่าติดในกล้องใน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 รถตู้อ่ะพูดถึงน่าติดนะเพราะว่าผมมาต้องมานั่งแชร์จากมือถือตลอดเลยตอนนี้เวลาผมดู Netflix เออเพราะผมดูด้วย iPad บอกเห็นแล้วเนี่ยเห็นอยู่ตรงนี้นะเห็นเห็นเห็นสายอยู่นี่ โอเคถามว่าเก็บสายเรียบร้อยไหมก็เรียบร้อยแต่เห็นไหมเห็นเพราะมันต้องมีเนาะมันไม่มีไม่ได้ก็เข้าใจได้พอเข้าใจหลังจากที่เราเอารถไปผมก็ไปซื้อกล่องโง่ๆมาใส่อันนึง เวลาซื้ออาหารมันจะได้ไม่กลิ้ง
อ๋อ
สมมติว่าเพราะว่ารถอย่างเงี้ยพอเวลาเราซื้ออาหารใช่ป่ะมาไว้อะแล้วเป็นถุงมันกลิ้งแบบกลิ้งไปกลิ้งมาเว้ยก็เลยก็เลยต้องซื้อกล่องมาไว้นะฮะแล้วก็เพิ่งมาค้นพบว่ามันมีที่เก็บของ ตรงนี้ เยอะขึ้นเยอะเลย นี่คือนี่คือเก้าอี้ลูก เวลาลูกออกไปกินข้าว
ที่ตรงนี้มันคือที่เก็บอะไหล่เหรอพี่
เออใช่ครับ แต่ว่ามันไม่มีอะไรอะครับมีมีมีที่เก็บทำอะไรไง
ลองกล้องเอาชัดได้พี่เมื่อกี้
ชัดชัด
ไปดูตัวพี่
เอาไปดูรถตู้ว่าเขาติดตั้งไปถึงไหนละ เฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนก็รถตู้นะครับก็เขาติดตั้งข้างหน้าเรียบร้อยเราเห็นจะมีกล้องเต็มไปหมดเลยคือเราอ่ะมีกล้องของรถอยู่แล้วซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถดูด้วย Wi-Fi ได้หรือเปล่าหรือยังไงแต่ผมไม่เคยได้ดูแปลว่าดูไม่ได้แล้วก็เวลาถอยจอดเนี่ยมันก็จะมีกล้องอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นกล้องถอยจอดมันไม่ได้เป็นกล้องสำหรับเขาเรียกว่าอะไรบันทึกก็เลยไหนๆก็ไหนๆก็เลยติดไปทั้งสองอันเลยนี่หลายๆคนอาจจะเห็นว่านี่รถผมมีอะไรรีวิวรถตัวเองคือผมเป็นคนแรกๆเลยนะที่ทำซื้อรถรุ่นนี้มาแล้วก็เอามาทำที่กั้นแล้วก็ตอนแรกอ่ะ มันจะกินพื้นที่เข้ามาเยอะเพราะว่าถ้าเราติดทีวีใช่ไหมมันต้องกินพื้นที่เข้ามาเยอะเพราะว่าทีวีมันจะต้องเข้าไปหลบโดยธรรมชาติเขาชอบเอาทีวีหลบซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรานั่งอยู่ตรงนี้ถ้าเราใหญ่มากอ่ะมันก็บังทัศนวิสัยเราเมาด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่าทีวีอ่ะผมมีคันหนึ่งไม่เคยใช้เลย
ไม่คุ้มเท่าไหร่
มันไม่ไม่มันต่อยากกว่าจะกดทำยังไงวะเราก็เลยเออเรามี iPad ที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วเราก็สามารถพกได้ด้วยเดี๋ยวเวลาไปเมืองนอกเราก็หยิบ เอาไปด้วย เวลาเราอยู่ที่นี่เราก็เอามาเสียบมันก็ผมก็โหลด Netflix เอาไว้หรือบางทีไม่ได้โหลดด้วยต่อลิงก์กับมือถือก็ให้มันดูหนังไซส์แค่นี้มันก็กำลังกำลังโอเคเออก็เลยแบบเนี่ยอันนี้คือเป็นคนที่จริงๆแล้วตอนแรกเป็นคนดีไซน์เองเลยนะบอกเขาบอกว่าเอาเท่านี้นะเราวัดเป๊ะๆเลยนะเอา iPad ไปให้ด้วยว่าเฮ้ยเอาเอาเท่านี้เลยนะเอาเท่านี้แล้วให้มันแบบอยู่ได้นะให้มันแน่นแต่ไม่แน่นเกินไปเอออะไรอย่างเงี้ยอาชีก็บอกอ่ะพ่อแล้วถ้าพ่อเปลี่ยน iPad อ่ะก็ไม่เป็นไรเปลี่ยน iPad ก็คือเดี๋ยวให้เขาทำตรงนี้ใหม่ถ้าทำใหญ่ขึ้นก็แค่ก็แค่เพิ่มเพิ่มตรงนี้ได้นะครับไม่ยากอะไรแล้วก็ติดเครื่องเสียงธรรมดาแล้วก็ ลำโพงมันสิบสองลำโพงอยู่แล้ว ฟังแล้วมันโอเค พอดีกำลังดี ข้อดีคืออันนี้ปิดได้ แต่วันนี้เขาดับรถอยู่เนาะ
อ่า
ปิดปิดแล้วของผมอ่ะเป็นกระจก Magic Mirror คือเราแบบถ้าเรามืดอ่ะมันเมาอ่ะแล้วติดฟิล์มมันก็มันก็มองไม่เห็นอ่ะเวลามองไม่เห็นมันจะรู้สึกเมา พอเราทำเป็น Magic Mirror ก็คือเราสามารถกดให้ทึบก็ได้ ไม่ทึบก็ได้นะครับพอพอมันตอนนี้สบายมากเพราะว่าสมมติเขาปั๊มนม อ่าก็กดทึบ เวลาเสร็จปั๊บเราก็กดใสเราก็มองเห็น
อ่า
วิว ไม่งั้นไม่งั้นนั่งมันจะเมาเมา
แล้วสองคน
มันจะเมาเมาจริงๆอ่าก็คือนี่คือรถ ตู้เรา หลังจากติดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะทำก็คือไป wrap รถ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปดูกันครับว่ารถจะออกมาเป็นยังไง สรุปเรื่องกล้องนะฮะ คันเบนซ์เนี่ยใช้เวลาติดแค่ประมาณ สี่สิบ นาทีเสร็จแล้ว ส่วนคันนี้ชั่วโมงจะครึ่งแล้ว เขาบอกรถมันยาว เขาบอกเขาเลยเก็บเก็บรายละเอียดนะฮะก็เดี๋ยวรอดูอ่าซึ่งก็ work นะครับ